ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ Channel MeloTwenty อีกเช่นเคยนะคะ ก็ห่างหายกันไปนานมากๆนะคะ ขอใช้คำว่านานมากๆนะคะ กับการลงคลิปของเรานะคะ ก็ นานจริงนะคะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างมีภารกิจที่ค่อนข้างยุ่งมากเลยนะคะ แล้วก็คือจริงๆอ่ะเราอ่ะมีอัดคลิป เกม Identity V นี่แหละ ไปคลิปนึง แล้วก็ตั้งใจว่าจะอัดตัดแล้วก็ลงให้เสร็จใช่ไหมคะ แต่ว่าคือเหมือนช่วงที่อัดเสร็จแล้วอ่ะแบบไม่ว่างตัดนะคะ ก็เลยแบบว่า <laughs> ดองคลิปไว้นานมากจนถึงจุดที่แบบถ้าลงไปตอนนี้มันน่าจะแบบเหมือนไม่ทันช่วงเวลานั้นแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เลยแบบว่า ก็เลยลบไปนะคะ <laughs> ก็เลยได้เลิกอีกทีก็คือมาอัดคลิปในวันนี้นะคะ ก็หายไปนานมากจริงๆนะคะ ก็วันนี้กลับมาแล้วนะคะ ก็กลับมาอยู่กับน้องน้ำหอมนะคะ แล้วก็เราเคยตอบคอมเมนต์ที่เคยมาคอมเมนต์ในคลิปของเราไว้นะคะ ว่าเรานะคะจะมา เล่นน้องน้ำหอมนะคะ กับเครื่องประดับ Starlight นะคะอันนี้เลยนี่ โอเคเห็นไหมคะ <laughs> เป็นเครื่องประดับระดับสีทองนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะคะ ว่าเอฟเฟกต์ของเครื่องประดับนี้มันสวยงามมากแค่ไหนนะคะ สามารถกดเข้าไปดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นคลิปที่อยู่ในช่องของเรานะคะ หน้าปกเป็นรูปนี้เลยนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปดูกันก่อนได้นะคะ ว่าเครื่องประดับ Starlight เนี่ยซึ่งเป็นเครื่องประดับระดับ S หรือว่าระดับสีทองเนี่ยเอฟเฟกต์มันสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะคะ ส่วนวันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปเล่นน้องน้ำหอมนะคะ ซึ่งการที่เราจะทำคลิปเล่นน้องน้ำหอมเนี่ยมันก็จะ น่าเบื่อไปหรือเปล่านะคะ วันนี้เราจะมา สอนเทคนิคการเล่นนะคะ ในการกดน้ำหอมเสี้ยวหวีนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มการสอนเทคนิคการกดย้อนน้ำหอมเสี้ยวหวีนะคะสำหรับน้องน้ำหอมก็เราอยากจะมีอะไรมาเกริ่นก่อนนิดนึงนะคะ ก็คือเทคนิคที่เราจะสอนวันนี้เนี่ยมันจะต้องใช้การปรับมุมกล้องแล้วก็การมองหลังนะคะ ก็คือการทำแบบนี้นั่นเองนะคะ การมองหลังแบบนี้นะคะ ซึ่งสำหรับใครที่ยังทำไม่เป็นหรือว่า ยังไม่รู้วิธีการปรับมุมกล้องนะคะ ก็เราอยากแนะนำตรงนี้นะคะ ว่าให้ไปกดย้อนดูคลิปในช่องเราก่อนนะคะ ซึ่งคลิปก็คือหน้าปกหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ โอเคก็ค่ะก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะคะ ก็สามารถกดดูคลิปนะคะที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะ หน้าปกเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ก็คือคลิปในช่องเรานั่นเองนะคะ เพื่อที่จะทำให้ทุกคนสามารถเรียนรู้เทคนิคการสอนกดย้อนน้ำหอมเสี้ยววิได้ง่ายขึ้นนะคะค่ะแนะนำให้ดูก่อนนะคะโอเคค่ะแล้วก็วันนี้ที่เราจะสอนเล่นเทคนิคการกดย้อนน้ำหอมเสี้ยววินะคะ เราจะไป ฝึกซ้อมกันในโหมด custom นะคะ ที่เป็นโหมด 1v1 นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสอนวิธีการเข้าไปในตัวโหมดกันด้วยนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะก็หลายคนนะคะอาจจะยังไม่รู้นะคะว่า identityV เนี่ยมีโหมด 1v1 สำหรับไว้ฝึกซ้อมกับบอทแล้วนะคะ ก็จริงๆอาจจะมีหลายคนที่รู้แล้ว แต่ว่าเราเพิ่งรู้ได้เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเข้าไปลองฝึกซ้อมกันดูนะคะ ก็เราก็กดเข้ามาหน้าเล่นเกมปกติเลยนะคะแล้วก็กดเข้าไปที่โหมด Custom Script นะคะ หรือว่าตรง Custom Mode นั่นเองนะคะ ค่ะซึ่งเข้าไปแล้วเนี่ยตัวเราจะอยู่เป็น hunter ก่อนนะคะซึ่งก็กดเปลี่ยนไปเป็น sur นะคะ แล้วก็กดตรงมุมบนขวามือนะคะจะมีตรง Challenge Hunter นะคะที่เป็นบอทอยู่นะคะก็คือกดเข้าไปเลยนะคะเราจะเรียกการเล่นแบบนี้ว่าการเล่น 1v1 นะคะก็สามารถฝึกซ้อมกับบอทได้นะคะซึ่งบอทที่เขาจัดมาให้เราเนี่ยจะเป็นแมรี่ในทุกครั้งนะคะซึ่งแมรี่เสกกระจกได้มี blink คือครบเครื่องมากๆเลยนะคะแล้วก็ เสกกระจกตรงมากค่ะตรงหัวเราตลอดคือหนีไปไหนคือยากมากค่ะก็อยากให้ถ้าใครอยากฝึกซ้อมหรือว่าฝึกจุกอะไรยังไงก็สามารถกดไปเล่นได้นะคะก็วันนี้เราเล่นน้ำหอมด้วยใช่ไหมคะก็แมรี่กับน้ำหอมเนี่ยแมรี่ก็เป็น ไม่ใช่คือน้ำหอมเนี่ยก็เป็นตัวที่เคาน์เตอร์แมรี่ได้ดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็เหมาะมากแก่การมาฝึก ในการซ้อมกดย้อนหอมเสี้ยววิของเราในวันนี้นะคะก็ map วันนี้เราจะ random เลยนะคะแล้วแต่โชคชะตาว่าจะให้เราเล่น map ไหนนะคะเจอ map แปลกๆก็โชคดีนะคะไปค่ะ โอเคค่ะด้วยความที่เป็น 1v1 นะคะก็จะมีเราคนเดียวนะคะซึ่งเราก็ เป็นน้องน้ำหอมนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะก็ขายของอีกรอบนะคะเราใช้เครื่องประดับเป็นเครื่องประดับสีทองหรือว่าเครื่องประดับสตาร์ไลท์นะคะก็ เดี๋ยวก็ทำตามที่น้องในคอมเมนต์ขอมาแล้วนะคะโอเค ก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยค่ะนั่น ไง ดูชื่อ map สิทุกคน map โรงพยาบาลบ้าค่ะทุกคนตาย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 แน่แบบนี้ <laughs> โอเคค่ะทุกคนเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ แม้ว่า map จะเป็น map ที่ไม่คุ้นเคยแต่ว่าเราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ <laughs> โอเคค่ะก็อยู่ใน map โรงพยาบาลบ้าแล้วนะคะ โอเคค่ะก็อยู่ในห้องซ้อมเปียโนนะคะเป็น map ที่เรา ไม่ได้เล่นเลยดีกว่านะคะก็เรียบร้อย ใจดังแล้วนะคะเนี่ยค่ะเจอแมรี่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะการกดย้อนคือเราต้องดูมือค่ะถ้า hunter ตีเมื่อไหร่เราก็ค่อยกดน้ำหอม ไม่ตีด้วย เฮ้ยกดไม่ทัน mission fail <laughs> เดี๋ยวขอไปคลิปหน้าแป๊บนึง <laughs> กดไม่ติดเฉยเลยขอร้อง โอเคค่ะก็คลิปนี้ก็ ตานี้ก็ดูขำๆไปก่อนนะคะทุกคน เพราะเรากดไม่ทันไปแล้วนะคะแล้วเราก็ไม่รู้ map ด้วยนะคะก็คือถือว่าเป็นการผจญภัยนะคะใน เนี่ยกดติดแล้วค่ะเอ้ยพับไม้ได้เดี๋ยวมันทางตันเดี๋ยวทางตันทางตัน ทางตัน หนีไปไหนล่ะ เอ้ยยังไม่โดนอีกเหรอเดี๋ยว ขอร้องไม่โดนจริงดิ โดนตีดักไม้ โอเคค่ะทุกคนแล้วก็ถ้าสมมติเราล้มแล้วนะคะเราสามารถกด exit ตรงนี้ได้เลยนะคะก็รอบนี้ถือว่า <laughs> กดน้ำหอมไม่ติดเฉยทุกคนโอเครอบนี้ถือว่ามาแบบว่า มาแนะนำโหมดแล้วกันว่าโหมด 1v1 เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูรอบต่อไปกันดีกว่านะคะ <laughs> ค่ะโอเคค่ะเรากลับมาอยู่ในอีกรอบนึงแล้วนะคะก็เราก็คาดหวังว่าจะได้ map ที่ดีแล้วเราก็จะกดน้ำหอมติดนะคะทุกคนใช่ค่ะเราก็จะมีโอกาสแบบนี้นะคะถ้าเราไม่ได้กดน้ำหอมล่วงหน้าเนี่ยบางทีมันก็จะเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุกดไม่ติดได้นะคะโอเค ก็รอบนี้มาอยู่ใน map โรงพยาบาลแบบปกติแล้วนะคะไม่ใช่โรงพยาบาลบ้าแล้วนะคะแล้วเราก็ลืมเปลี่ยน perk แต่รอบที่แล้วนะคะลืมเปลี่ยน perk เป็น39นะคะทุกคนเราเล่นด้วย perk 36ค่ะ โอเค โอเคค่ะก็มาอยู่ในตัวเกมกันแล้วนะคะกลับมาสู่ด่านแบบ map normal นะคะในด่าน map โรงพยาบาลนะคะ ด่าน map ค่ะด่าน map โอเคก็เกิดตรงซากนะคะก็ hunter เกิดไหนไม่รู้ hunter เกิดพระแม่นะคะ นะคะคือเราต้องดูมือพูดไม่ทันเลยตะกี้คือดูมือแมรี่นะคะคือถ้ามือเขายกแบบทำเอฟเฟกต์การจะตีอะค่ะเราก็ค่อยกดน้ำหอมนะคะในช่วงนั้นก็จะเป็นการกดน้ำหอมเสี้ยววินะคะ ค่ะเราก็ต้องมองหลังไปด้วยนะคะว่า hunter แบบตามเรามาหรือว่ายังไงนะคะ ก็จังหวะนี้นะคะก็มีระยะอยู่นะคะแต่น่าจะเสกกระจกนะคะนี่ค่ะเราก็ดูมือนะคะ มือยกเมื่อไหร่ก็คือกด เนี่ยค่ะ โอ้ยแมรี่บัง จะได้เห็นช็อตสวยๆสักช็อตไหม เข้าโรงพยาบาลแล้วกันนะคะ เอ้ย อีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> อยากฟาดไม้จัดๆนะคะ โรงพยาบาลนะคะบ้านของเซอร์นะคะ ไปไหนแล้วอะ แมรี่หายค่ะทุกคน นี่ค่ะพอแมรี่ตามเรามาแล้วก็ย้อนมา เอ้ย โอเคคือเราได้สอนเทคนิคน้ำหอมเสี้ยวหวีไปแบบว่า <laughs> สองรอบเนี่ยรอบ สามแบบอยากจะฟาดไม้จัดๆเอ้ยเอ้ยเอ้ย ยาเรียบร้อย ค่ะก็กลับมาอีกครั้งนะคะกับน้องน้ำหอมนะคะใน map The Red Shirt นะคะก็เราเกิดกลางโบสถ์นะคะ hunter เกิดหลุมหลังเครื่องไม่ก็ หน้าสุสานนะคะเป็น map ที่เริ่มจำได้แล้วนะคะว่า hunter เกิดตรงไหนนะคะแล้วเราก็เดินติดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใจดังแต่ว่าอยู่ไหน เสกกระจกมาแล้วนะคะ เนี่ยก็ดูกระจกนะคะแล้วก็ถ้ายกมือเมื่อไหร่อะค่ะก็ตีเอ้ยก็ฉีดไม่ใช่ก็ตีเนี่ยค่ะก็จะย้อนน้ำหอมเสี้ยววิได้สวยๆนะคะ คือเราดูมืออะค่ะดูมือ hunter คือถ้ามือ hunter ยกขึ้นมาเมื่อไหร่นะคะก็คือฉีดน้ำหอมไปตอนนั้นนะคะเราจะได้สามารถย้อนน้ำหอมได้ทันท่วงทีนะคะ ก็คือ hunter ไปไหนแล้วกดสับกระจกมาไม่ทันแน่เลยตะกี้ ค่ะแต่ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนนะคะ hunter จะตามเราไปได้เสมอนะคะเพราะว่า hunter เป็น bot ที่เก่งมากนะคะ <laughs> อยู่ไหนแล้ว เจอตัวแล้ว สับกระจกด้วย hunter นะคะมี blink นะคะคือเสกกระจกได้มี blink ตีดักไม้คือเป็น hunter ที่เก่งมากค่ะเนี่ยค่ะดูนะคะว่าแมรี่ยกมือขึ้นมาเมื่อไหร่นะคะก็กดฉีดน้ำหอมนะคะ เนี่ยค่ะก็จะกดน้ำหอมเสี้ยววิได้นะคะโดยที่เราดูมือของ hunter นะคะ เอ้ยเอ้ย โอ๊ยไม่เห็นว่าเสกกระจกมาแล้วพับไม้เพื่อ โอเคค่ะก็น้ำหอมเราก็ได้เป็นหมันไปแล้วนะคะเหลืออีก1ขวดนะคะ perk 39จะช่วยให้เรานะคะสามารถรอดจากแมรี่ผู้เป็น bot ไปได้นะคะอยู่ไหนแล้วเอ่ย โอเคก็ประมาณนั้นนะคะก็คือเราจะต้องดูมือ hunter นะคะซึ่งด้วยความที่น้ำหอมเนี่ยเป็นตัวที่เคาน์เตอร์แมรี่อยู่แล้วนะคะก็สามารถเล่นได้ค่อนข้างง่ายนะคะแต่ว่า เราพูดเลยว่าเอ้ย <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวไปพูดต่อในข้างนอกนะคะ ค่ะโอเคค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการสอนกดย้อนน้ำหอมเสี้ยววินะคะก็โอเคก็ตะกี้ที่พูดค้างไว้นะคะก็คืออย่าง ตัวที่เป็น bot 1v1 อะค่ะจะเป็นแมรี่นะคะซึ่งน้ำหอมเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเคาน์เตอร์แมรี่ได้ดีอยู่แล้วนะคะซึ่งจะทำให้เราสามารถกดย้อนน้ำหอมได้ในช่วงเวลาที่ hunter ใช้ skill ก็คือเสกกระจกนะคะซึ่งก็จะเป็นข้อดีมากๆเลยนะคะสำหรับการที่น้ำหอมเนี่ยสามารถย้อนน้ำหอมแมรี่ได้ค่อนข้างง่ายนะคะแต่ว่าก็ต้องระวังอย่างตัวละครบางตัวเช่นกาลาเทียบอนบอนที่สามารถทำ damage 25% ได้นะคะก็จะทำให้เราเนี่ยต้องดูมือ hunter ดีๆอะค่ะแล้วแบบต้องหลบลูกปั้นหรือว่าหลบระเบิดไปด้วยนะคะก็ทำให้เราเนี่ยเล่นได้ยากขึ้นนะคะเวลากดน้ำหอม ค่ะก็อยากบอกอีกเรื่องนึงก็คืออย่างแมรี่อะค่ะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดูมือง่ายนะคะคือเวลาจะตีเนี่ยเขาจะยกมือขึ้นมาค่อนข้างชัดนะคะว่าเขาจะตีแล้วนะคะแต่ว่าอย่างบางตัวละครเนี่ยบางทีจะดูมือค่อนข้างยากนะคะอย่างที่เรารู้สึกว่ายากคือกาลาเทียนะคะเพราะว่า skill เขาคือเสกรูปปั้นใช่ไหมคะบางทีการเสกรูปปั้นเนี่ยมือเขาจะทำเหมือนแบบเสกตลอดเวลาแล้วมันจะมีความคล้ายคลึงกับเราจะตีนิดนึงอะเราจะเลยรู้สึกว่าเรายัง ย้อนน้ำหอมกับกาลาเทียยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะแล้วก็ เทคนิคคร่าวๆของวันนี้ก็คือต้องดูมือ hunter นะคะว่า hunter จะตีตอนไหนแล้วค่อยกดฉีดนะคะเพราะว่าหลายครั้งนะคะไม่รู้มีใครเคยเป็นไหมนะคะเวลาเรากดฉีดน้ำหอมไปแล้วเนี่ย hunter ก็จะรอค่ะรอจนกว่าน้ำหอมจะหมด แล้วเขาค่อยตีเรานะคะแล้วก็จะทำให้เราเสียแผลแล้วก็น้ำหอมอีก2ขวดที่ยังไม่ใช้เนี่ยก็จะใช้ยากขึ้นนะคะเพราะว่าย้อนแผลไม่ได้แล้วนะคะก็เป็นเรื่องของการฝึกฝนต่อไปในอนาคตแล้วก็เรื่องของ hunter แต่ละตัวด้วยนะคะว่าเจอตัวไหนนะคะก็อย่าลืมนะคะก็เทคนิคอาศัยการมองหลังด้วยนะคะก็คิดว่าวันนี้ทุกคนน่าจะได้รับ ความรู้นิดนึงนะคะก็คือบ้งไปหลายคลิปมากนะคะแบบบ้งไปหลายตอนมากนะคะกว่าจะได้คลิปที่ย้อนได้แบบสวยๆคลิปสุดท้ายนะคะ <laughs> โอเคค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็คงจบคลิปประมาณนี้นะคะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะเราจะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปดีๆหรือว่าเทคนิคดีๆอย่างนี้ออกมาต่อไปนะคะส่วนใครอยากได้ เทคนิคอะไรอีกหรือว่าอยากให้เราทำคลิปแนวไหนนะคะก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะแล้วเราจะพยายามมาตอบแล้วก็จะพยายามหาเวลามาทำให้นะคะแต่ว่าช่วงนี้จะค่อนข้างยุ่งนิดนึงนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย